สวัสดีครับพบกับอาจารย์กิติคุณ พลวันครับผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่ยิปซีหมอเฮงแพนดูลัมครับอาจารย์ผู้สอนไพ่ยิปซีมา 20 กว่าปีได้นะฮะดังนั้นก็อาจจะมีประสบการณ์ที่พอ จะถ่ายทอดเทคนิคเรื่องราวต่างๆเนี่ยสู่คนที่สนใจไพ่ยิปซีได้เรียนรู้เผื่อจะได้นำเป็นกลยุทธ์เคล็ดลับต่างๆนะฮะ เราจะเริ่มตั้งแต่แบบเหมือนคนที่มือใหม่ๆเลยว่าเข้ามาดูไพ่ยิปซีแล้ว ความหมายไพ่เนี่ยหลายคนก็แบบเครียดวิตกกังวลเพราะแต่ละเจ้าแต่ละสำนักนี่ก็ไม่เหมือนกันและไพ่แต่ละชุดนี่ก็ไม่เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเอา ไพ่เกี่ยวกับหมายถึงว่า เป็นไพ่ใช้ชุดรัสเซียนนิดหนึ่งนะครับที่จะนำมา บอกเล่าเรื่องราวเดี๋ยวนั่นเทปหน้าจะขอเป็นของทาง ชุดไรเดอร์เวทซึ่งอาจจะดูได้ง่ายกว่านะฮะ นะครับใบแรกเลยความหมายของไพ่อย่างง่ายเลยสำหรับไพ่เหรียญไพ่เหรียญนี้เป็นไพ่ที่เรียกว่าธาตุดินนะครับ นะฮะพูดถึงเรื่องของการเงินนะครับนะไพ่เหรียญ10เหรียญเนี่ยนะครับนะฮะไพ่10เหรียญในสำหรับการเงินนะบ่งบอกถึงเรื่องความมั่นคงการเงินค่อนข้างจะดีนะครับเห็นว่าพอมีเงินขึ้นมาแล้วมีคนแวดล้อมขึ้นมาหมดเลยเห็นไหมฮะจะมีคนเข้ามาแวดล้อมต่างพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะหมายถึงว่าในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะชาติไหนพอมีเงินเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลมีอำนาจมีบารมีทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเราจะเห็นว่า10เหรียญเนี่ยค่อนข้างจะมี power มีพลังนะครับมีสิ่งที่แวดล้อมต่างเข้ามานะครับบ่งบอกถึงว่าตอนนั้นเขาจะเคลียร์ปัญหาอะไรได้ทุกๆเรื่องเลยและทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นความสำเร็จรวมทั้งชื่อเสียงพอมีชื่อเสียงก็จะมีบริวารต่างๆพวกนี้นะครับมีความมั่นคงเป็นเศรษฐีเป็นนักธุรกิจใหญ่ต่างๆพวกนี้นะครับไพ่10เนี่ยมันบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ นะฮะความมั่นคงนะแต่ไพ่ใบนี้มันถึงเคล็ดลับนิดนึงว่าพอนึกหลักความจริงว่า คนเราพอมีเงินมากเนี่ยเรื่องนักมากได้แล่แม้จะมีคนเข้ามาชอบเยอะแต่อาจจะไม่มีคนจริงใจก็ได้นะฮะหรือบางคนเนี่ยมีครอบครัวแล้วแต่ไม่มีเวลามีความสมบูรณ์พร้อมในเรื่องของสินทรัพย์แต่ความรักอาจจะไม่เด่นก็ได้เหตุเพราะว่านะไม่ค่อยมีเวลาหรืออาจจะมั่นใจตัวเองมากเกินไปบางทีผู้หญิงก็อาจไม่ทนเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ของเรานะฮะนี่คือความหมายของไพ่10เหรียญซึ่งเป็นบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับสำหรับไพ่เหรียญ ต่อมานะครับเรื่องเหรียญเนี่ยนะเราพูดถึงไพ่ไม้นิดหนึ่งนะครับคือราชินีถือไม้เท้าเห็นไหมฮะไพ่ตัวเนี้ย นะครับมีผู้หญิงนั่งอยู่แล้วมีไม้เท้าต่างๆพวกนี้เหมือนการสั่งการ ถ้ามีการสั่งการนี่ก็คือเหมือนถึงเป็นระดับผู้บังคับบัญชาเป็นระดับเจ้านายใครที่ทำงานกับผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเจ้านายผู้หญิงถือว่าจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับความหมายพวกนี้ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งนะครับสั่งการหรือคิดวางแผนเก่งเรียนสูง นะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างมีหน้ามีตา นะฮะมีหน้ามีตาในสังคม แต่เรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นี่คือความหมายของไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะครับเพราะไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่าเรียนด็อกเตอร์เรียนเดือนหลายๆแสนเนี่ยนะครับแต่บางที ต้องระวังนิดนึงเต็งอาจจะแบบ นะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะฮะเวลาสั่งการเรื่องอะไรต่างๆมากหรือเรียนว่าเนี่ยระวังโรคไมเกรนตามหานี่คือความหมายของไพ่ราชินีถือไม้เท้าครับ ต่อมานะครับไพ่ของความวุ่นวาย ดาบเนี่ยนะครับ5ดาบเห็นไหมฮะ5ดาบ5ดาบมันบ่งบอกถึงความขัดแย้งและดาบเนี่ยมันบ่งบอกถึงอุปสรรค แต่ไพ่5ดาบเห็นไหมมันพวกที่รบวันเราจะเห็นว่าบางทีว่ารบรันฟันแทงกับชาวบ้านเขาหมายถึงว่าอารมณ์ไม่นิ่งชอบมีปัญหามีความขัดแย้งหรือทำงานกับหมวดหมู่หรือทำงานกับกลุ่มเพื่อนฝูงแล้วจะมีปัญหาเพราะเต็งเก็บอารมณ์ไม่อยู่ไพ่ดาบเนี่ยมักจะเป็นคนที่อารมณ์แรงๆแข็งๆนะครับดังนั้นเราเห็นไพ่5ดาบปุ๊บ5ดาบมันหมายถึงว่าการปะทะการขัดแย้งหรือการใช้อารมณ์ห้ำหั่นกันนี่คือความหมายของไพ่5ดาบ ต่อมามาดูไพ่ถ้วยนะครับนะฮะไพ่ถ้วยคือไพ่10ถ้วยเนี่ยเราจะเห็นนะฮะ10ถ้วย เห็นไพ่โนโหผู้หญิงผู้ชายเห็นนะครับกอดกันแสดงว่ารักใคร่กันดังนั้นบอกได้เลยว่าความรักมีความสุขไหมมีความสุขมีความสมหวังนะความเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะครับเกี่ยวเรื่องความรักนะฮะ นะครับบ่งบอกถึงความสุขสดชื่นหลั่นล้าการมีบุตรกันการได้แต่งงานกันหรือบุตรลูกหลานความสดชื่นใจมาให้เห็นว่าเด็กนะครับมีกอดกันเชียวตรงนี้ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำถือว่าประสานเข้ากันได้ทุกๆธาตุเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นตัวกลางต่างพวกนี้แล้วก็เลยมีความสุขมีความ happy สมหวังในสิ่งที่ลุ้นรอคอยบางคนแต่งงานตั้งนานไม่มีบุตรและสมหวังนะครับพวกน้ำเนี่ยก็บ่งบอกแล้ว10ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงเกี่ยวเรื่องอาหารการกินทำงานเกี่ยวกับพวกอาหารการกินได้ดีนะครับเปิดร้านอาหารเปิดอะไรต่างๆพวกนี้ได้ดีครับ ต่อมามาดูไพ่9ถ้วยอีกใบหนึ่งแถมมานะครับเป็น5ใบนะฮะ ไพ่5ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงอะไร ไพ่5ถ้วยไอ้9ถ้วยพูดผิด9ถ้วยคือ Nine of Cups เนี่ยมันหมายถึงคนที่ค่อนข้างจะนะครับ หมายถึงมีความสุขในความรักแต่เป็นอาจเป็นรักซ้อนก็ได้นะครับ9ถ้วยเนี่ย9ถ้วยนะเพราะขาด1ถ้วยเนี่ยอาจเป็นรักระหว่างชายกับชายหรือหญิงกับหญิงก็ได้9ถ้วยนะครับนะหรือผู้หญิงกับผู้หญิงรักกันทอมดี้นี่เองนะฮะหรือเป็นรักคนที่เขาเป็นเจ้าของแล้วเป็นรักซ้อนซ่อนรักนะครับรักแอบรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วพวกนี้ถ้าเกี่ยวอาชีพนะส่วนมากพวกเกี่ยวเรื่องอาหารการกินเหมือนกันเป็นโรงสีเป็นภัตตาคารร้านอาหารขนาดใหญ่นี่คือความหมายของไพ่9ถ้วยนะครับนี่ก็จะพูดถึงเรื่องของเทคนิคอ่านไพ่อย่างง่ายๆนะครับเบื้องต้นก่อนอ่าน5ใบก่อนนะครับเดี๋ยวเรากันพบกันในเทปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ